มื้อนี้มาแกงปลาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆต้มหน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มลงไปก่อนเนาะค่ะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องต่างๆนี่ มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูด เราจะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็พริกที่เราโขลกหยาบๆไว้นะคะทุกคน เราก็จะใส่ลงไปเลย อืม แล้วก็มีไอ้นี่ไว้ปิดท้ายค่ะ หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้า เอียงบุจำไม่ได้เพื่อนๆจ้ะ อันนี้นี่ ปลา นี่ปลาเราทำแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน ที่แกงเยอะไม่ใช่อะไรหรอก จะแกงเผื่อหลานๆด้วย เขาชอบกิน ปลาไข่ ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาอีหยังก็ คอยเอาไปโตเลยล่ะเพื่อนๆจ้ะ หรือ เผื่อได้ใส่บาตรด้วยพรุ่งนี้ โอเค โอเค ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องตัด เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อน สุกแล้วเพื่อนจะยุ่ยไปเอง ทุกคน เราจะคนไม่ได้นะ เวลาเราใส่ปลาลงไป ถ้าคนก็เป็นเรื่องเลยทุกคนนะข่าวมาทันทีเลยนะจ๊ะ แกงหน่อไม้ดอง แกงแบบ อาหารพื้นถิ่นของเรานะคะ ไม่ไม่ได้แกงแบบภาคกลางนะคะ ภาคกลางก็จะเป็นแกงเผ็ดแกงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราแกงแบบ อ่า เราอยู่ภาค ภาคอีสานนะจ๊ะทุกคนเราก็จะแกงแบบ แบบนี้เนาะ หาฝามาปิดกันเด้อเพื่อนๆจ้ะ ไปหาฝามาปิดก่อนเด้อ มันไม่มีฝาปิดได้อะทุกคน เอาไอ้นี่ปิดแล้วกันเนาะ เอาไอ้นี่ปิดก็ได้เนาะ หมดเจ้า อือพอดีเลย เดี๋ยวมาดูตอน ตอนเสร็จแล้วกันนะคะเพื่อนๆ